พ่อเอาเงินมาให้หนูเดี๋ยวนี้นะ หนูจะเอาไปซื้อเหล้าเลี้ยงผู้ชาย ถ้าคุณพ่อไม่มีแล้วก็หนูจะไปฟ้องคุณแม่ รับรองคุณแม่ต้องโกรธแน่ เพราะพ่อไม่มีลูกพ่อขอโทษ เว้ยหลบไปสิอีแก่ ไม่มีเงิน เฮ้ย นี่อีน้องโง่ พ่อเขาก็พูดอยู่ว่าไม่มีเงิน แล้วพี่มาขวางทางทำแปะอะไรอะถามหน่อยนึงดิ ตัวก็เตี้ย ยังมาขวางทางฉันอีกหลบไปสิ ว่าฉันไม่สนใจพี่และหลบไป รถไปไหนเนี่ย พี่เอาไปซ่อม อุ้ยน่ารำคาญจริงต้องโทรบอกแฟนอีกแล้วพี่นี่ เฮ้ยรับสิรับสิ ฮัลโหล พี่เดชมารับหนูหน่อย จ้ะจ้ะ เฮ้ย มาสักที เบื่อพี่สาวเต็มทนแล้วพี่ วันนี้หนูขอขับนะ จ้าน้องนาง มาเร็วเข้า พี่จ๋า วันนี้ไปกินข้าวกันก่อนก็ได้นะ หิวหิวมันต้องร้านนี้เลยน้องนาง พี่จ๋า หนูว่าเบื่อพี่ที่บ้านมากเลยอะ เนี่ยไม่ต้องเรียกพี่และเรียกคุณแฟนดีกว่า คุณแฟนเนี่ยน่ารักที่สุดเลย มีน้ำใจดีกว่าอีพี่หน้าโง่นั้นตั้งเยอะตั้งแยะ นั่งเลยจ้า จายรับอะไรก็หยิบได้เลยนะน้อง พี่ไม่กินอะไรหรอ ไม่อะ พี่จะให้น้องนางจับมือ พี่ไม่ทำอะไรหรอก อะไรกันเนี่ย ไม่กินแล้ว เว้ย น่าเบื่อ นั่งก็ให้นั่งอะนะ ช่างเถิดพี่ไม่กินก็ช่างพี่ หนูกินเองก็ได้ เร็วๆนะน้องนาง พี่มีธุระ จ้า อย่ามีสาวอื่นก็พอแล้ว เฮ้ยลูกสาวฉันทำอะไรเนี่ย ก็มีแต่ของเงิน ลูกเป็นอะไร พ่อคะ มันผลักหนูอะพ่อ มันเอาเงินไปเลี้ยงผู้ชายหมดเลย ไปตามมันกันดีกว่าลูก ยายดวงมันไปที่ไหนล่ะ น่าจะตรงนั้นนะคะรถสีขาวๆของพี่เดช ไอเดชเนี่ยจริงๆมันก็เจ้าชู้นะลูก ค่ะพ่อหนูเข้าใจ เคยคบกับมันแล้วครั้งหนึ่ง เจ้าชู้มากเลยค่ะ ใช่ลูก ระวังด้วยนะ ไอเดชน่ะ ค่ะ โอ้โห ดูสิ เอาผู้ชายมา ผู้ชายนั้นไม่นั่งอ่ะ นี่เขาให้มากินข้าว ไม่ใช่มายืนชมเจ้าของร้านนะ พี่จ๊ะ ดูพวกมันสิ มันไม่แคร์หนูเลยอะพี่ คือพี่ก็มีความลับจะบอกนะ อะไรอะ จริงๆ พี่รักดาวมาตลอดเลยอะ ไอ้คนเฮงซวย ออกไปจากชีวิตหนู แล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับหนูอีก จะไปไหนอะ จะไปที่ที่ตัวเองจะต้องไปยังไงกันล่ะ แล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก ไอ้คนเฮงซวย <laughs> ไม่น่าทำกับพี่แบบนั้นเลย ขอโทษนะจ๊ะพ่อ นี่ไอ้คนชั่ว น้องฉันไปทางไหน ไปทางนั้นแล้วอะ น้องพี่ กลับมาก่อน น้องของพี่ ไปก็ไม่ไกลนะ อย่ามานั่งกลางถนนแบบนี้อีก มันอันตรายนะ อันตราย แล้วใครแคร์ล่ะ คนจะได้มาเหยียบหนู โทษฐานหนูเป็นคนไม่ดี พี่ยังให้โอกาสเธอนะ กลับไปอยู่กับพวกเราเถอะ ขอบคุณจ้ะพี่ คนเราเปลี่ยนตัวเองได้นะคะ บายค่ะ